เลข4บวก8เป็น32
อันนี้จะแปลกมาหน่อยโอเค โอ้โหโอเคมาดูเห็นไหม อันนี้มันมีเลข3อยู่หน่อย
32บวก10
โอเค อาตมาว่าเมื่อกี้ของคุณนงนี่ข้างล่างนี่เป็นเลขอะไรเลข8กับเลข4ใช่ไหมเลข8กับเลข4คุณนงนี่เกิดมาเพื่ออะไรนะเกิดมาเพื่อเงินโดยเฉพาะเลยแสวงหาเงินแสวงหาเงินหรือว่าเป็นเท่าคงเท่าแก่มาแต่เด็กๆรู้จักใช้เงินรู้จัก แต่ถ้าเอาคุณอะไรนะคุณมน ใครตกเลข9บ้างสมัยเด็กๆเนี่ย ใครตกเลข9บ้าง อันนี้ตกเลข9ใช่ไหมรวมได้เลข9ใช่ไหม แล้วมีอีกไหมมีแค่2คนแค่นั้น ใครที่เกิดมาเลข9เนี่ยแสดงว่าชาติก่อนเนี่ยแสดงว่าเป็นถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นแม่ชีเป็นพระเป็นเถรเป็นเณรเป็นอะไรมาก่อน สังเกตไหมตั้งแต่เราเกิดมาบางทีเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยบางทีเราอยู่ใกล้ๆวัดไปเรียนก็เรียนโรงเรียนวัดหนีไม่พ้นวัด เป็นไหม ไปหาหลวงพ่อปุ๊บหลวงพ่อชอบบอกเด็กนี่มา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 นี่หลวงพ่อขนมให้แล้วก็ติดวัดเลยโอ้ก็อยากจะกินขนมอยากจะอยู่วัดอยากจะนี่แต่แม่เราว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงนะนอนวัดไม่ได้อยู่วัดไม่ได้อย่าไปใกล้พระอย่าไปจับพระบางทีเราอยากจะไปกอดพระเลยแต่เฮ้ยแม่เราว่าอย่าไปกอดเราก็เลยกลัวเนี่ยบางทีเนี่ย เลข9เนี่ยถ้ามีเลข9นี่แสดงว่าใครที่มีเลข9นี่แสดงว่าชาติก่อนเนี่ยใครเป็นนักปฏิบัติธรรมใครเป็นพระอะไรมาก่อน รู้สึกไหมรู้สึกไหมเราอยู่วัดอยู่ใกล้อยู่กับวัดวัดวัดบานี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
บ้านอยู่ข้างวัด
นะบ้านอยู่ข้างวัดเลยใช่ไหมมีอะไรก็จะไปหาวัดเลยใช่ไหมหาหลวงพ่อเลยอะไรตลอดเลยไหม
เป็นคนที่แบบแม่ชอบทำ
5 นาทีอ่ะบ้าน
อาหารใส่เป็นโตแล้วก็ให้ไปวัดประจำ
นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละนี่แหละบางทียายไปวัดเราก็ไปด้วยไปถือปิ่นโตได้หรือว่าพยายบอกให้เราไปส่งอาหารให้พระเลย
ตั้งป่าหน้าบ้าน
เลข9เลข9นี่แสดงว่าถ้า9อยู่ตรงวัยเด็กๆเนี่ยจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานไปกับยายไปกับแม่ไปกับอะไรบ่อยๆอาตมาเองก็เหมือนกันสมมติว่า ถนนอยู่ข้ามอยู่ตรงกลางนี้วัดอยู่ตรงนี้ บ้านอาตมาอยู่ตรงกลางเลย บ้านที่อาตมาเกิดนั่นนะอยู่ตรงกลางข้ามถนนไปแค่4 เมตรเดียวกับตรงนี้กับข้างๆแล้วก็สมัยก่อนวัดมีรั้วไหมไม่มีรั้วแล้วบ้านเราก็มีรั้วไม่มีรั้วโอ้เณรพออะไรนะออกพรรษาโอ้โห ขนมเขามากองเป็นภูเขาเลยไอเราอยู่บ้านนะโอ้โหเห็นเณรได้กินดีนะอาตมาก็จะเห็นแก่กินหน่อยนะบางทีโอ้โห อะไรนะโอ้โหเณรทำไมมีขนมเยอะเอาไว้เราเนี่ยรอแม่ไปตลาดซื้อขนมมากินนิดเดียวก็เอาไม่หมดหมดแล้วแย่งกันว่าลูกเยอะนะพอมาเห็นโอ้โหเณรนี่ทำไมสบายเลยอะไรก็ไม่ทำเลยที่โอ้โหของกินคนมาให้กินบางทีอาตมาก็จะไปแอบไปวัดนะไปเฮ้ยถนอมไปไหนอ๋อนั่นนะไปวัดนะไปอยู่กับหลวงพ่อนะไปหากินขนมที่วัดนั่น บางทีแล้วก็อยู่กับวัดมาไกลๆว่าอาตมาอะไรนะอะไรช่วงนี้อาตมาเป็น369เหมือนกันนะที่อาตมาบอกนะ บวกไป5 โมง เห็นไหมโอเคเรามาดูเลข7เห็นไหมเลข7เลข7อันนี้เห็นไหมไม่มีเลข7เลย แล้วตรงนี้ มีอยู่เลข7ตัวหนึ่งเห็นไหมแต่พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมเลข7แสดงว่าเลข7มีมาจนถึงอายุอะไรนะ
20
20 1ถึง20แล้วตอนนี้เลข7เขามีมาไหม
ไม่
ไม่มีมาละใครถ้าไม่มีเลข7โผล่มาเนี่ยแสดงว่า ตอนเป็นเด็กเนี่ยเป็นไงขยันเรียน เรียนศึกษาเรียนจนแบบว่าจบป .4 ตอนนั้นโอ้โหถึงว่าจบป .4 นี่เก่งสุดๆอ๋อบางคนจบป .6 โอ้โหเก่งละบางทีเนี่ยเรามาดูเด็กจบป .4 สมัยก่อนกับเด็กจบอะไรนะมัธยมปลายหรือว่าป.ตรีเนี่ยมาคำนวณคิดเลขกันอันไหนเก่งกว่ากัน บางครั้งเนี่ยเด็กจบป
ปสี่
.4 เก่งกว่านะเด็กจบปริญญาบางทีจิ้มคิดเลขเนี่ยยังไม่ทันเลย โยมพ่ออาตมาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเรื่องคิดเลขเนี่ยแก ไม่รู้สุคูณอะไรแกท่องจำ ทองเงินเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแป๊บเดียวแกเก่งกว่าน้องชายนะน้องชายเรียนอะไรนะบัญชีธุรกิจแต่โยมพ่อเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแต่เวลามาคำนวณตัวเลขกันเนี่ยน้องชายสู้ไม่ได้ โยมพ่อเลยบ่นกับน้องชายบอกว่ามึงเนี่ยเรียนธุรกิจเรียนเงินเรียนบัญชีเรียนอะไรเนี่ย เนี่ย อันนี้หลับตาก็คำนวณได้ละแต่แกนี่ยังไม่ได้นะ สิ่งบางทีบางอย่างเนี่ยเข้าใจเลยนะเนี่ยเลข7นี่ไม่ต้องเรียนอีกเลยนะหลังจากอะไรนะ หลังจาก40ไปเลข7ไม่ต้องเรียน และคนนี้ขี้เกียจไม่ขี้เกียจ ถ้าเลข7โผล่มานี่แสดงขี้เกียจแต่พอวัยเด็กๆนี่ขี้เกียจไหมไม่ขี้เกียจเลยเป็นคนขยันเรียนใช่ไหมขยันเรียนขยันศึกษาใช่ไหมแล้วก็เป็นคนเรียนเนี่ยต้องเอาแบบว่าถึงพริกถึงขิงเอาให้เป็นทำให้ได้เลยใช่ไหมเอาให้ถึงที่สุดเลย คนที่มี7เนี่ย ส่วนถ้าคนยังมี7 6 6 6มานี่ เป็นไงบ้างแสดงว่าขี้เกียจเรียนไม่ชอบเรียนหนังสือหนีเรียนโดดเรียนไม่อยากเรียนเลยก็ต้องแก่มาต้องมานั่งเรียน เข้าใจไหมแต่ของคุณนี่ไม่ต้องเรียนละจบละนี่ไม่ต้องศึกษาละโอเคต่อไป เลขอะไรเลข3เห็นไหม1963ก็มีมาแล้วทางนี้ไม่มีเลยนี่3 1 4 3 4 7 3 6 9เลข3มันยังโผล่มาอยู่ตรงนี้ สังเกตไหมแต่มาว่าคุณนวลมาแบ่งปันหน่อยกายจิตวิญญาณคุณนวลมาพูดหน่อยพูดอะไรไม่รู้จะพูดอะไรเห็นไหม เป็นไงเลข3เขาพัฒนายังพูดได้ไหมเลข3เนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยชอบคุย ใช่ไหมเลข3เราจะชอบทำมากกว่าเห็นไหมเลข4พวกเนี้ยเลข 1 ไอ้
แต่ว่า ไม่มี
action หรือว่าการทำเนี่ยให้แต่เราให้ไปคุยไปพูดไปสอนเนี่ยเราไม่กล้าพูด
ถ้าสี 26แต่ไม่มีทรัพย์ 41 ถึง 60 ไม่มีทรัพย์
เป็นไหม เพราะว่ากลัวเรื่องพูดมากๆเลย
ควรพูด
กลัวพูดผิดเลยคนเขาให้เรามาพูดหน้าห้องมาพูดให้อะไรปุ๊บเรากลัวทำไมถึงกลัวรู้ป่ะ เพราะอะไรป่ะ เพราะอะไร
ก็แก่ แต่ว่าน้ำลงแรงแต่แม่มันอยู่
เพราะว่าเนี่ยเลข 4นี่แหละเห็นไหมเลข4เลข4เลข4เนี่ยมันเลข4เขาไม่มีมาเขาต้อง
ไม่เป็น ไม่
เหรอ
ไม่มีที่ไม่มีอะไรของเขาพอมาถึงอายุ41ถึง60เนี่ย ใครที่มี224ตรงนี้ก็พยายามอายุก่อน41เนี่ยต้องมีบ้านมีรถมีอะไรที่ ชมรมร้านนวดคลินิกของตัวเองพอมาถึงตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เลข4ถ้าเราไม่มีทีมงานมีกลุ่มมีก้อนมีวัดมีวามีสำนักเรามีอะไรปุ๊บเนี่ย
อันนี้เหรอ
เราไปทำงานที่คัดเชียร์เราเป็นลูกจ้างเราไม่ใช่เป็นเจ้านาย เราต้องดูหน้าเลยนะ เจ้านายพอใจไม่พอใจเราจะพูดเสียงดังได้ไหมไม่ได้บางครั้งก็เพราะว่ามันไม่ใช่ที่เรา
เป็นนี่เหรอ
นี่แหละทำไมเขาว่าคนมีตังพูดเสียงดังไม่ใช่คน ลูกศิษย์มาคนหนึ่งชื่อพิมเปาแล้วมันบอกว่าคนมีตังพูดเสียงเบาๆใครก็ได้ยิน คนไม่มีตังนะพูดเสียงดังใครก็ไม่ฟัง
ไม่
แล้วสังเกตไหมไอ้เด็กขอทานขี้เหล้าขี้ยาที่มันเดินถนนมองมาตะโกนว่างไงว่างไงไม่มีใครสนใจ
อันนี้เหรอ ไม่หรอก
แต่เราดูแจ็คมาเปิดอบรมเปิดคอร์สสอนอะไร
ชอบเที่ยว
บรรยายหน่อยหนึ่งโอ้โห
มี
10,000 20,000ค่าบัตรไปดู
เที่ยวอิสระ
พูดก็เบาๆคนเอ๊ะมันพูดอะไรวะพูดอะไรเนี่ยฟังอยากรู้เนี่ยเห็นไหมคำที่ว่าคนมีตังพูดเบาๆใครก็อยากจะฟังแต่คนไม่มีตังเนี่ย
ไม่เห็นอิสระเลย ยังไม่ ก็ไม่เข้าใจ
พูดเสียงดังไม่ได้
ก็ไม่เข้าใจ
เข้าใจไหมนี่แหละเลยว่าเลข4เนี่ยบางที
มันแบ่งช่วงอายุถูกไหม
เราต้องมี
อืมอืม
อะไรนะชมรมร้านนวดอะไรเป็นของเรา
อันนี้คือ21ถึง10 ปีใช่ไหม 11ถึง 40อันนี้คือ11 ถึง 20
เราถึงจะกล้าพูดกล้าแสดงออกต่อไปเนี่ย
อันนี้คือ21 ถึง 40ใช่ไหมคะ
จะมาเรา เห็นดูอาจารย์เฉลิมชัยเห็นไหม
อันนี้คือ 41 ถึง60
อะไรอาจารย์เฉลิมชัยเวลาใครไปโวยวายแกปุ๊บแกกลัวไหมไม่กลัวเพราะแกมีที่
อันนี้ 60 ปีขึ้นไปใช่ไหมที่อยู่อันไหน แล้วเปิดแล้วเราจะไปคาดหวังมาตรงนี้
40-50 ไร่มีบริวารเลยอะไรคนจีนมาขี้เยี่ยวรถเหม็นเหม็นฉี่เหม็นในห้องส้วมโอ้โหห้องส้วมแกไปทำอย่างดีแกอะไร
ไม่ ถึงเพราะตัวเอง ถ้ามันเหมือนคำนวณก็คือ ว่า ถ้ารวมไปหมดตรงนั้นมันแค่เลขบัญชี
ใครใช้พาสปอร์ตคนจีนมาไม่เข้าแกตะโกนด่าเลย3
ก็ 235
วัน 3 คืนตรงนั้นไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าโอ้โหกลายเป็นข่าวดังไป
235 2355
มันยิ่งเหรอ
ถึง อะไรนะจีนแผ่นดินใหญ่ไปถึงสถานทูตเลยเห็นไหม
ก็ดู 268
นี่แหละก็ว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
ที่ของเราเราไม่กลัวละเหมือนกันอาตมาก่อนที่อาตมายังไม่มีตำหนักตัวนี้ ปีก่อนปี 2000 หรือว่า 2005 เนี่ยอาตมาก็ไปไหนเราก็พยายามกลัวเราอยู่ไต้หวันตรงนั้นเราจะพูดเสียงดังก็ไม่ได้จะทำนั่นเพราะว่ามันไม่ใช่วัดเรา แต่พอหลังตอนหลังปี 2005 อาตมาเริ่มมีตำหนักแดงตรงนี้มี นี่ตรงนี้ปุ๊บ2007อาตมาเริ่มเปิดคอร์สสอนเปิดอะไรอาตมาเริ่มอะไรคนอะไรนะลูกศิษย์ลูกหาเริ่มรวมกลุ่มกันมาให้อาตมาสอนอาตมาก็ไม่กลัวละเพราะว่าโอ้ที่นี่ของกูเว้ยกูจะสอนแล้วก็เอาสอนไปสอนไปมีอะไรสอนไปหมดเห็นไหมมันเพราะว่าเราไอ้เลข3เลข3เราก็314หรือว่า3 3เราเลยไม่กลัวเลยเราเริ่มพูดนี่แหละ แต่ถ้ายังไม่มีที่ตรงนี้นะอาตมาก็ยังไม่กล้าพูดเสียงดังไม่กล้าอะไรประมาณนี้ เข้าใจไหม โอเคเลข3นี่รู้ยังว่าต้องพูดหรือว่าไม่งั้นต้องเป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนคนทำไมถึงเราว่าต้องเป็นครูบาสอนคนเพราะว่าอันนี้เหมือนกัน19101เหมือนกันมีวิญญาณครูอยู่แล้วเรานวดมา30ปีเรารักษามา30ปีเรามีประสบการณ์นะเราก็เปิดอบรมเปิดคอร์สสอนได้5คน10คนว่าใครอยากสอนนวดใครอยากนวดฝ่าเท้าใครอยากนวดน้ำมันใครอยากได้หมดเลย คิดไหมคิดไหม คิดไหมมีคนมาขอให้เราสอนมาอะไรไหม
มี
มีนะแล้วเราสอนไหม ไม่สอนเห็นไหมเพราะเขาพูดไม่เป็นบ้างอะไรไม่เป็นเดี๋ยวเนี่ยเรียนจบไปปุ๊บเนี่ยไปเลยเอาบ้านเรา ก็ได้มีห้องรับแขกมีอะไรวางสักเตียงสองเตียงสอนไปเลย2คนก็ได้เขามาจ่ายตังค์เราจะคิด10,000 20,000ก็อยู่ที่เราเราพอใจเขาพอใจจ่ายเราพอใจใส่ทอดเขาไม่พอใจถ้าเขาไม่พอใจไม่ต้องสนใจ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
นี่แหละเพราะว่าเราไม่ได้ไปง้อเราก็มีตังค์เก็บอยู่อะไรทำนองนี้แหละ เพราะว่ายังไงอนาคตเราก็หนีไม่พ้นต้องเป็นกูรูเป็นครูบาอาจารย์คนเหมือนกัน เราดูจากอะไรนะเลขอะไรที่เป็นครูบาอาจารย์คนคือเลข19101เป็นเลขครูวิญญาณครู
อ๋อ เป็นไงโค
ไม่ออกมาสอนไม่ได้ละไม่เป็นที่ปรึกษาไม่ได้ต้องออกมาสอน โอเคไหมเพราะว่าเลข1เรามีเยอะอยู่ไหม1
น่าจะ
1 1 1แต่2เราก็มีเยอะไหม1 2 3 4 1 2 3 4เรามี4ตัวใช่ไหมเราก็ต้องฝึก2ไหมเราบางที พูดง่ายๆเราไม่อยากจะยอมเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ ไม่ใช่เป็นครูสิเราไม่ยอมเป็น number one อะเราจะเป็นคนอะไรนะ
คนที่สอง
คนที่สองคนที่สองตลอดแล้วอาตมาบอกได้ไหมใครที่มี1 1 1 1เยอะ2 2 2เยอะเลขอะไรมันจะมาปรับ1กับ2เนี่ยมีเยอะเนี่ยเลข3เนี่ยมันจะเป็นตัวปรับให้มัน balance พอสุดท้ายปุ๊บการพูดการสื่อสารการเจรจาปุ๊บเนี่ยมันก็จะปรับให้ balance สุดท้ายเราอันนี้ไหมอันเนี้ยเขา1อันนี้ก็เป็น1เห็นไหมก็คือว่ามันต้องยังไง1ก็คือ1ผู้นำก็คือผู้นำยังไงเราจะเป็นผู้ตามตามไม่ได้เราต้องฝึกเป็นตัวผู้นำมันตรงข้ามกับของคุณนงเมื่อกี้ไหมคุณนงข้างบนนี่1 1 1 1 1 1 1 1 1 เพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
เลยเนี่ยคุณนงเนี่ยเป็นผู้นำมาตลอดเลยแต่พอนำมาอู้กูไม่อยากจะเป็นผู้นำละจะไม่อยากเป็นอะไรนะอะไรนะนายกไม่อยากเป็นอบตไม่อยากเป็นผู้นำผู้อะไรกูอยากจะเป็นผู้ตามบ้างพอมาถึงเนี่ยเห็นไหมของคุณนงเนี่ยเป็นผู้ตาม แต่ของเราเนี่ยกลับกันเราเนี่ยต้องเป็นผู้นำบ้าง
อืม
เข้าใจไหมยังเนี่ยกลับไปเตรียมตัวเลยเขาจะเลือกเราให้เป็นอะไรนะหัวหน้าอะไรหมู่บ้านหรือว่านายกอะไรก็เอาเลยรีบสมัครเลยจะเป็นนายกประเทศไทยก็ได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวจะมาแอบดูอนาคต อะไรนะ อนาคตรอ11ไม่ใช่ตอนนี้รอเท่าไหร่ละ รอ 10ใช่ไหม
รอ 10ครับ
อาตมาจะแอบกระซิบกระซิบไลฟ์สดเดี๋ยวคอขาดไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปิดไลฟ์ก่อน จะมาดูแล้วรอ11อะ มาละมาอยู่เมืองไทยแล้วนะอีกไม่นานอีกไม่นานต้องรอ รอกันนะ รอกันนะโอเคพอละพอยัง ยังไงก็ต้องเป็นผู้นำ เราเป็นผู้ตามมาหลายปีแล้วเป็นลูกน้องเป็นพนักงานเป็นอะไรมาตลอดละเนี่ยแม้268เราหาเงินให้คนอื่นรวยไปเยอะละ บ้านเราก็มีร้านเราก็ไม่มีเราหาให้ตัวเองบ้าง เข้าใจไหมแล้วก็ อีกเลขหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกไปเลขอะไรที่ว่าเลขเฉียดเป็นเฉียดตายนะเลขเฉียดเป็นเฉียดตายเลขที่ผ่านยาแดงผ่าแปดมันคือว่าเสี้ยวนาทีชีวิตเราเห็นไหมในตอนเช้าๆมารถจะเฉียวชิวโอ้โหล้อกระเด็นมาบ้างเกือบจะโดนหลบทันอะไร คนที่มีรหัสอะไรที่เสี้ยวนาทีชีวิตนี่รหัสไหน
224
นะใช่เนี่ย พิงพิงบอกว่า224เหมือนกับของเมื่อกี้ของใครนะของใคร224 ของคุณนงก็224 ของคุณอะไรเนี่ยคุณเอกก็224หมายว่าใครที่มี224เนี่ยแสดงว่าในชีวิตต้องผ่านเฉียดเป็นเฉียดตายมาอย่างกับของคุณแต่ของคุณป๊อปไม่มี
นมค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณป๊อปไม่มีเนี่ยผ่าไปตั้งผ่านอะไรนะผ่านตายไป16ครั้งใช่ไหมผ่าตัด
ไม่ใช่ค่ะ 13 ครั้งค่ะ
13ครั้งใช่ไหม ไม่มี โอเคไม่มีไม่เป็นไร โอเคใครที่224เนี่ยเป็นไหมเคยผ่านเฉียดเป็นเฉียดตายไหมยัง เจออะไรเจอวิกฤตอะไรรถอุบัติเหตุหรือว่า
ก็ รู้สึกว่าจะ
นะ
เกี่ยวกับการเงินนะคะอาจารย์
เกี่ยวกับเงิน
ค่ะ
เกี่ยวกับการเงินแล้วไงต่อ
ซื้อหุ้นแล้วเจ๊ง
ซื้อหุ้นแล้วเจ๊งแล้วก็เลย
ค่ะ ก็ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์เลยหมดตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เหลือสักบาทเลยจะทำนั่นจะกินนั่นจะอะไรนี่ไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะ
หมดตัวเลยโอ้โหอันนั้นถึงกับว่าเฮ้ยไม่อยากอยู่โลกละว่าไงบางทีนะคนถ้าหมดอะไรจนตอกเหมือนกับที่เขาว่าหมาจนตอกหมาจนตอกมันต้อง ดิ้นเอาไว้ว่ากระโดดข้ามกำแพงแล้วสมมติมันมีหมามารุม10ตัวมันตัวเดียวมันสู้แบบยังไงกูก็สู้ตายไหมตายบนอะไรนะเวทีดีกว่าตายในอันนี้ เอากันเลยแบบว่าอันนี้เลข224นี่เป็นเลขที่ว่า ถ้าฆ่าก็ฆ่าเลยอย่าไปอะไรเขาว่าฆ่าได้อย่าไม่ได้อย่ามาดูถูกดูแคลน เพราะว่าเลข224เนี่ยพอดูถูกคนดูถูกดูแคลนปุ๊บเขาจะมีพลังมาจากไหนไม่รู้ว่าต่อมอะไรมารู้ต้นโอ้โหมันจะยกกำลังสองมันจะทำให้ดูเลยสมมติเขามาดูถูกว่าหน้าในมึงเนี่ยเปิดร้านนวดไม่ได้หรอกโอ้เดี๋ยวจะทำให้ดูจะเอาร้านใหญ่10เตียง20เตียงหน้ามึงซื้อรถเบนซ์ไม่ได้หรอกอุ้ยซื้อให้ดูอย่างเงี้ยคือว่าคน224เนี่ยมันต้องมีแบบว่าคนมาดูถูกดูแคลนเราถึงจะแบบมีแรงกระตุ้น เข้าใจไหม โอเคอะไรต่อพอยัง พอแล้วนะไม่ต้องจะพูดเยอะความลับหลุดหมดเลย
อาจารย์เลขอะไรที่อยากฆ่าตัวตายเลขอะไร
อ๋อเลขอะไรอยากฆ่าตัวตาย IQ 7สิ
อ๋อ
เลขที่อยากฆ่าตัวตาย IQ 7แล้วก็
ไอคิว
ส่วน เลข224นี่เป็นเลขที่บอกว่า
เฉียดตาย
มันเกือบตายเฉียดตาย
เฉียดตาย อ๋อเฉียด
ตายแล้วฟื้นใหม่
เสี้ยววินาทีเดินตายแล้วฟื้นใหม่สลบไปแล้วปุ่มอุบัติเหตุหรือว่าโอ้โหอันนี้แต่นะฟื้นกลับมาใหม่เพราะว่ารายชื่อยังไม่ถึงประตูมัจจุราชกำลังลอยอยู่บนอากาศอยู่เอ๊จะไปไหนดีจะขึ้นสวรรค์ว่าลงนรกดี ยมทูตก็รอเช็คชื่อไม่ถึงพอเราไปถึงละ ชื่ออะไรชื่อคุณหมวย คุณหมวยยังไม่มาเนี่ยไม่มีข้างบนเขายังไม่ส่งมากลับไปเกิดใหม่เฮ้ยสะดุ้งตื่นมาละเนี่ยเพื่อนอาตมาชื่ออาจารย์สมชัยนะ ไต้หวันแกไปเหยียบลวดหนามแล้วก็ลวดหนามเป็นอะไรเป็นสนิมแล้วก็เหยียบเต็มๆเลยนะจมมิดเลยนะเสร็จแล้วเกิดอะไรนะบาปพยัคฆ์ เดินไม่ได้นอนแล้วบาดพยัคฆ์มันเดือนหนึ่งเนี่ยบาดพยัคฆ์มันขึ้นสมองไปอีกแล้วว่าเป็นไง
ตาย
ฮะ
ชวนมาดูก็ตาย
ชักแล้วก็ตาย
ชัก
ใช่ชัก
เดี๋ยว
ชักแล้วก็ตาย
ตายเลยแบบสุดท้ายเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนอนเป็นเดือนเลยลุกไม่ขึ้น สลบไปเลยนะแล้วกราบอะไรนะกราบที่ตึงสุดท้ายมันนิ่งแล้วชื่อ หมอเลยโทรหาญาติบอกว่าเอาหลวงพ่อกลับไปทำพิธีอะไรนะคล้ายๆว่าไปอะไรนะเอาไปทำไปเตรียมงานศพได้ละแต่ญาติก็โอ้โห มันก็มือก็ยังนิ่มอยู่ไม่แข็งเนี่ยมันแต่แก้มมันไม่มีละ จะทำไงอ่ะขอให้นอนอีกสักหน่อยเถอะ โอ้พออาตมาอยู่ไต้หวันตอนนั้นนะพระเพื่อนหรือว่าญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาบอกเฮ้ยอาจารย์เข้าอยู่อาจารย์สมชัยเข้าอยู่ห้อง ICU ขั้นโคม่าแล้วเห็นว่าอะไรนะแบบว่าหัวใจจะหยุดเต้นแล้วแล้วว่าหมอจะดึงสายแล้วอะไรทำนองนี้แหละแบบว่าถ้าหมอขีดเส้นใต้บอกว่าถ้าอะไรนะ ถ้าฝืนขึ้นมาก็เป็นอะไรนะเจ้าชายนิทราเพราะว่าสมองมันสั่งงานไม่ได้ละโอ้เอาไงทางโน้นก็สวดมนต์ภาวนากันในเมตตาสวดมนต์สะดุ้งสะดอกเคราะห์อะไรทำให้ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะอาจจะมีปาฏิหาริย์ใช่ไหมญาติก็อยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์หลังจากนั้นมาปุ๊บเอาพอ อะไรนะมือมันกระตุกดิ้นเฮ้ยญาติว่าเฮ้ยมือมันดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้หมอก็เลยปั๊มหัวใจขึ้นมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอปั๊มหัวใจมาปุ๊บ ฝืนได้แล้วก็หมอที่บอกว่าอะไรนะจะนอนตลอดชีวิตไม่ลุกได้สุดท้ายพออะไรนะค่อยๆปุ๊บตอนนี้ฟื้นขึ้นกับปกติละ เนี่ยแล้วก็ตอนหลังแล้วท่านหลับไปเนี่ยเหมือนกับท่านว่านานมากๆเลยท่านบอกเล่าไปในนิมิตว่าหลับไปเนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่งพาขี่ม้าแล้วไปเจอแบบแม่น้ำปิงแม่น้ำโขงกว้างมากฝั่งนี้ก็ดึงขึ้นมาอาจารย์ธงชัยอาจารย์ธงชัยมากลับไปฝั่งโน้นก็เฮ้ยอาจารย์ธงชัยรีบมารีบมารีบกันนะโอ้แกไม่รู้จะไปไหนมีคนคนหนึ่งก็ดึงมาทางนี้ไอ้คนหนึ่งก็รีบมาทางนี้โอ้โหทางโน้นก็สวยนะทางนี้ก็ดึงไว้ก็เหมือนกับบางทีเราไม่รู้นะที่ใครจะใกล้ตายก็แล้วเรารีบไปทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรปุ๊บพออะไรนะสุดท้ายแกไม่ยอมข้ามฟากนั้นไปแก เหมือนกับดูกลับมาฟื้นมาเฮ้ยสะดุ้งเลยนี่แหละบางทีคนเราที่มันอะไรนะมันหลับไปที่เราว่าไอ้คนที่เลขศูนย์เยอะๆเนี่ยหลิงหนชูเชี่ยวเนี่ยคือว่าดวงวิญญาณเนี่ยคือว่าชีพ่อเลี้ยงหุ่นอะไรนะอู่พ่อที่หุ่นชีพ่อที่หุ่นอะไรวิญญาณมันมีนะออกไปแล้ว8ดวงกี่ดวงมันเหลือนั่นอาจจะดวงตึ๊บเดียวก็ไปแล้วแต่พอดีมันอะไรนะ ดึงกลับมาได้เลยก็รอดไป
อาจารย์ ตอนหนูผ่าตัดหนูก็ลงเมืองนรกอาจารย์
เหรอไปเจอใช่ไหมนี่เนี่ยคนแบบเนี้ยจะไปเฉียดนรกมาแล้วไปเห็นมาแล้วโอ้ยังพอดีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำบุญสุนทานไม่อะไรเนี่ยอาจจะไม่รอดละเนี่ยทำนองเนี่ย
ใช่ แล้วหนูก็ได้เลข3ตัวเนี่ยมาบอกคน
เออ
ที่มาเฝ้ามาเยี่ยมไข้หนู
เลยถูกหวยไปเลย
ก็มีคนถูกหวยอาจารย์
เออ
พอหนูถามว่าหนูถ้าหนูลงเมืองนรกจริงๆแล้วขึ้นมาแล้วคนเขาไม่เชื่อหนูต้องบอกหวย3ตัวหนูแล้วหนูจะไปบอกกับ
ใช่ใช่ เราเปิดดูในทุกอาจารย์ยอดหรือว่าอะไรเนี่ยมันมีนิทานที่ว่าตายแล้วฟื้นหรือว่าอะไรนะตายแล้วฟื้นหรือว่าอะไรนะไปเยี่ยมนรกมาเที่ยวนรกมาแต่มาเชื่อนะมีจริงนะพวกนี้มีจริงคนโดยเฉพาะคนที่มีรหัส224เนี่ย
อาจารย์
บางที
ยอด
ไปแล้วหัวใจมันก็เต้นอยู่มันก็มีอันนี้อยู่เอ๊ะมันเหมือนกับว่ามันไปเที่ยวไหนไม่รู้ แต่อะไรนะบางครั้งเนี่ย บางคนเที่ยวไปแล้วเที่ยวเพลินไปกลับมาไม่ได้ รอดไปเลยแต่บางคนก็กลับมาทันอยู่เนี่ยทำนองนี้ อ่ะขอให้สักคนหนึ่ง
เอกได้เข้าไปตอนที่ผ่าตัดเสร็จไหม
ขอให้สักคนหนึ่งอ่ะ
เอกได้เข้าไปหาพี่ตอนผ่าตัดเสร็จไหม
อันนี้มีเลขแปลกๆไหมเดี๋ยวเราจะเอาคนสุดท้ายจะให้
ตอนที่ผ่าตัดสมองหนูเอกได้เข้ามาหาพี่ไหม
หิง
เอกได้มาหาพี่ไหมตอนผ่าตัดสมองเสร็จ
เหมือนมาไม่ตรง ไม่อยากบอกกรุงเทพ
ไปถามที่รามาเอกได้เข้าไปไหม
เอาเลขแปลกๆหน่อยนะมันจะได้
หนูถามแล้วเนาะ
ไม่เหมือนกันนะ